มาโอเคครับผม สวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมเรามาดึงกราฟ OTC มาใช้ในตัว MT4 กันนะครับผมมาดูกันเลยว่าจะทำแบบไหนนะครับผม ตัวนี้ ง่ายๆสำหรับคนที่ใช้ Indicator หรือว่าระบบเทรดของ BDSERVICE นะครับผม อันดับแรกเลยนะครับผมเราเปิดตัว MT4 ขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ไปทีละขั้นตอนเลยก็ได้เนาะตอนนี้ก็คือ เรามาเปิดที่คู่เงิน นะครับเปิดมาที่คู่เงินคู่หนึ่ง นะครับแล้วก็ เปิดตัว อี ยู นะครับขึ้นมาคู่หนึ่งนะครับเปิดตัว อี ยู ขึ้นมาคู่หนึ่งปุ๊บ โอเคเอาผมเปิดเปิดมาแล้วกันเนาะ ปั๊บเสร็จปุ๊บเราก็จะได้ตัวคู่เงินประมาณนี้มาเนาะตัว อี ยู อันนี้ปิดไปก่อน โอเค เราได้ตัว อี ยู ขึ้นมาเรียบร้อยนะครับตอนนี้ผมขอปิดตัว ที่ผมเพิ่งเปิดมาก่อนเนาะโอเคว่า ผมเปิดไปเรียบร้อยแล้วนะครับเราเปิดคู่เงินไปเรียบร้อยเป็นตัว อี ยู นะครับ จำตัว อี ยู ไว้ โอเคนะครับนี่ตัว อี ยู นะครับที่เราเปิดนะครับผมเป็นเป็นคู่เงินธรรมดานี่แหละนะครับเปิดตั้งเสร็จปุ๊บเรามาที่ Indicator นะครับมาที่ Indicator หา เอ็ม ที ทู ไอ คิว ขีด OTC นะครับลากเข้าไปได้เลยปุ๊บก็จะมี pop up ขึ้นมาอันหนึ่งนะครับก็กดโอเคได้เลยนะครับอันนี้ผมใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็กดโอเคเสร็จสับเรียบร้อย เราก็จะได้ pop up ช่องเล็กๆตรงนี้นะครับช่องนี้ ขึ้นมาอันหนึ่งนะครับ ทีนี้เราก็มาเปิดตรงมากดที่ เอ็ม ห้า ได้เลยนะครับกดเข้าไปปุ๊บก็จะมี pop up แจ้งเตือนขึ้นมาอันหนึ่งนะครับผม เออนี่ปิดโอเคหรือปิดไปเลยก็ได้เนาะเอ่อทีนี้เรามาดู คู่เงินที่ลงท้ายด้วย OTC นะครับผม ตัวที่เราอยากเปิดอยากเปิดคู่ไหนก็หาหรืออ้างอิงจากตัวนี้เลยก็ได้นะครับเราอยากเปิดกี่คู่นะครับมีคู่ไหนบ้างนะครับผมก็เปิดตามระบบเขาไปเลยเสร็จถ้าหากว่า เราเราจะเปิดคู่อื่นสมมติผมเปิดไปแล้วคู่นี้คือ double click ขึ้นมาได้เลยนะครับผม นะครับมันก็จะได้หน้าหน้าต่างตัวนี้ขึ้นมานะครับเสร็จเราก็ คลิกขวา นะครับ คลิกขวาแล้วก็เลือกหา template นะครับ BDSERVICE slash OTC นะครับกดตัวนี้เข้ามาปั๊บ เราก็จะได้ กราฟและสัญญาณ OTC ระบบ BDSERVICE เข้ามาอัตโนมัติเลยนะครับผมก็คือในตัว indicator ต่างๆที่ใช้ในตัว OTC เนี่ยผมแจกไปในกลุ่มเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆพี่ๆเก็บโหลดเก็บไว้ได้เลยนะครับผมแล้วก็ไปอัดใส่เหมือนตอนเราใส่ indicator ปกติเลยนะครับผมถ้าทำไม่ถูกหรือข้องใจตรงไหนอะไรยังไงนะครับ ก็สอบถามเข้ามาในกลุ่มหรือว่าทักส่วนตัวมาก็ได้นะครับเซตเรามาดูกันเรามาดูกันว่าตัวกราฟวิ่งหรือยัง ถ้ายังไม่วิ่งนะครับ ถ้ายังไม่วิ่ง เรามาที่ เอ็ม ที ทู เลยครับ ให้ไปสังเกตตรงตรงนี้กดที่เฟืองตัว S นี้นะครับ กดเข้ามาป้าบแล้วมาดู broker setting นะครับ มาดู broker setting ติ๊กถูกที่ช่องข้างหน้า Allow OTC Trading เลยเนาะ กดโอเคปั๊บเข้าไปนะครับ อันนี้ผมเปิดแล้วนะครับ เสร็จ มาดูอีกทีนึงว่ากราฟมันวิ่งไหมวิ่งวิ่งหรือยังนะครับ โอเค ถ้ากราฟวิ่งแบบนี้เรียบร้อยก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็ง่ายๆระบบเทรด OTC เอ่อเอ่อการเทรด OTC ของระบบ BDService นะครับ ที่เพื่อนๆได้ template ไป indicator ไปเอาไปใส่แบบปกติเหมือนก่อนหน้านี้เลยนะครับผมข้องใจติดขัดตรงไหนก็สอบถามมันเข้ามาได้เลยนะครับผมหรือท่านใดที่อยากจะลองทดสอบใช้นะครับผมระบบ indicator ของ BDService นะครับผมก็ลงทะเบียนใต้คลิปวิดีโอด้านล่างนะครับ เพื่อรับ indicator เจ็ด ตัวด้วยกัน พร้อมได้รับสิทธิ์ รับ indicator ที่เราพัฒนาปรับปรุงแก้ไขกลั่นกรองต่างๆนะครับ อย่างต่อเนื่องนะครับผมถ้ามีเนื้อมีมี indicator ตัวไหนเข้ามาปุ๊บผมก็จะส่งให้ทันทีเพื่อไปทดสอบไปใช้งานกันนะครับผมอันนี้ก็วิธีการตั้งค่าหรือดึงกราฟ OTC มาใช้ในตัว MT4 ก็ประมาณนี้นะครับผมโอเคนะครับ ถ้าขัดข้องตรงไหนก็สอบถามกันมาได้เลยนะครับผมโอเคเนาะ